6 ปี 6 ปีที่ไม่เคยได้มังคุดแบบนี้
มันไม่ออกแบบเนี้ยคือมันออกแบบเก็บทีทั้งแปลงตะกร้าเดียวอ่ะ
ทั้งแปลงตะกร้าเดียวตะกร้า20 กิโล
ใช่ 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 คือเก็บอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ออกแบบนี้พี่เปิ้ลนี่มันออกเยอะนะหนูก็ว่ามันออกเยอะอยู่นะ
เยอะค่ะ เยอะ
เยอะจนแบบอะไรเนี่ยเราบอกว่าจะมาให้กินปีเดียวเลยหรือไง เพราะเราตัดยอดนึกออกไหมตัด
แล้วน้ำที่ให้วงกว้างแล้วหรือยัง
กว้างแล้วค่ะ
ให้วงกว้างแล้วเนาะ
ใช่ใส่ปุ๋ยพี่เปิ้ลไปแล้วด้วย
อ๋อ ใส่พลังรากไปแล้วเนาะ
ใส่พลังรากไป หนูก็ว่ามันหลายรุ่นมันก็เลยต้องสลัดแหละมันหลายรุ่นจัด
ให้มันสลัดบ้างพี่ เพราะว่าข้างบนมันเยอะ มันเยอะเกิน
เยอะเกินใช่ไหม
ใช่ มันเยอะเกิน ต้นมันก็ไม่ได้โตมาก แต่ว่าเขาไม่ได้มีไฟเลี้ยวนี่
เขาก็
เขาออกยอดใครยอดใครยอดมันเลย
ใช่
เนี่ยมันมีรุ่นโตอย่างเงี้ย เนี่ยรุ่นนี้ พี่ดูก้นเขาอ่ะ
รุ่นนี้
1 2 3 4 5 6 7 8 มันยังจะขยายได้อีก
นะคะเจอแบบหนักๆของพี่เปิ้ลไปอ่ะ400กับน้ำ200 ลิตร เนี่ยดกมันไม่เคยดกนี่ทุกปีมันเป็นซีกเดียว คือซีกเดียวแล้วก็แบบ บอกเลยว่าเดินเก็บนี่เราไปสวนอื่นได้เลยถ้าอย่างเงี้ยคือไปสวนอื่นไม่ได้ละ
ต้นนี้มันดกกว่าต้นเมื่อกี้อีก
มันต้นใหญ่กว่าด้วย
ใช่
ดก
ต้นนี้มันดกกว่าต้นเมื่อกี้อีก
ตรงที่เขาผสมยาด้วยหรือเปล่า
อ๋อ มันอยู่ตรงถังยาพอดี
ใช่เขาผสม
นี่เห็นไหมพี่ คือมันมีหลายรุ่น
มีหลายรุ่นนะ
พอเรามองขึ้นไปข้างบนเนี่ย มันก็จะมีแบบว่ารุ่นพี่ที่โตมากแล้วเนาะ แล้วก็รุ่นน้องรองลงมา แสดง
มันออกทุกปีแต่ว่ามันก็ไม่ได้เด่นแบบนี้ สังเกตไหมก็ทอนทั้งแขนหุบเข้ายอดก็ตัด
ใช่
มันก็ยังออกที่จริงมันโหดขนาดเนี้ย
ตัดแขนนานแค่ไหน
เนี่ยเมื่อจบตัดทั้งหมดก็คือ
ฤดูกาลที่แล้ว
ใช่มันออกให้หมดเลย
พอตัดฤดูกาลที่แล้วก็ตัดกิ่งข้าง
ใช่ใช่
ตัดกิ่งข้าง แล้วได้ตัดยอดไหม
ตัด
ตัดยอดด้วย
ใช่หนูยังคิดว่ามันจะไม่ออกเลยซ้ำไปมันออกให้หนูหมดเลยเนี่ย
จริงๆอ่ะ ปกติแล้ว เนี่ยเป็นเคสที่สองที่พูดถึงการตัดแขนตัดขาเนาะตัดแขนตัดขาคือตัดกิ่งเขา
ตัดหมดเลย
แล้วก็ตัดยอด
ใช่
จริงๆแล้วมันต้องรอฟื้นอีกเนาะ
รอฟื้นปีหนึ่ง
รอฟื้น
แต่นี่มันออกให้หมดเลยนะแล้วมันดันเป็นออกยอดใหม่ด้วยดันออกยอดใหม่ที่เราตัดที่ว่า
ออกยอดใหม่ที่เราตัด
ใช่ตรงกลางมันยังออกให้เราตรงกลางมันยังออกให้เรายอดเหมือนแขนข้างบน
มันออกเกินเนาะ
ออก เนี่ยไม่เคยได้หนูไม่เคยได้มันมาต้นนี้ไม่เคยมีลูก อย่างทุกปีหนูไม่เคยได้ต้นนี้อย่างนี้ไม่มีจะมีต้นนั้นคือเดินเก็บห่างๆได้เลยอ่ะ อันนี้มี เหมือนเริ่มจะแตกใบอ่อนให้เราแล้ว คือเหมือนก็น่าจะพอแล้ว
เขาจัดสรรได้ดีมากเลยเนาะพี่เนาะ
น่าจะพอแล้ว
เหมือนดอกพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะทำให้
นู่นใบบานแล้ว บานแล้วหมดแบบที่พี่เปิ้ลถ่ายมาใบทั้งต้นเลยนะ
ค่ะ
เนี่ยอย่างต้นนี้มันมาก่อน แล้วมาเยอะ มันจะมี ทุกปีทุกปีมันจะออกไม่กี่ต้นที่ดกๆแต่ปีนี้คือมันทุกต้น
ก็คือทุกปีทุกปี มันไม่ดกทุกต้น
ไม่เป็นทุกต้น
แต่ปีนี้คือดกทุกต้นเนาะ
ใช่ค่อนข้างที่จะ ที่เข้ามาข้างในเต็มไปหมด
มองไปคือมันหลายรุ่นมากจริงๆพี่
หลายลูกค่ะ
เออหลายรุ่นมากจริง หลายรุ่นมากจริงๆคือแบบนี้แหละมีทุกรุ่นให้เลือกสรร
เนี่ยอย่างเนี้ยพี่เปิ้ลคิดดู
ตลาดต้องการรุ่นไหนคือเราได้
เราก็ตัดยอดตัดแขนมัน
ค่ะ
ก็เนี่ยออกให้เรา มันไม่เคยออกนะอย่างต้นนี้ก็ไม่เคยออกปีที่ผ่านมาเนี่ยคือเดินแทบจะไม่ได้เก็บเลยคือ
แต่งแบบนี้ก็ดูสวยนะพี่ มันได้ทรงสวย
ใช่ ใช่ใช่
นี่คือการตัดแต่งกิ่งเขาเรียกว่า
ตัดกลมเลยตัด
ตัดแขน
ทั้งแขนหรือทั้งต้นเลยนะแล้วก็ตัดยอด
อืม
ตอนแรกหนูโอ๊ยเต่าบอกไม่ออกแน่ๆเลยยังไงก็ไม่ออก
อืม